สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสยามโซไซตี้วันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ ในช่วงแรกของเรานะคะ กับช่วงสยามโซไซตี้ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มงานแรกกันที่สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือสสปน ผนึกกำลังร่วมกับ หก องค์กรรัฐ นำโดยจังหวัดเชียงใหม่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก และสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย ดึงลิขสิทธิ์การแข่งขันวิ่งฝ่าด่านหาลือโหดระดับโลก มาจัดที่เมืองไทย ต้อนรับการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการในศึกสปาร์ตันไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เชียงใหม่ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคม ณ ห้วยตึงเท่า อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสนามแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่ได้บรรจุในปฏิทินชิงแชมป์ระดับอาเซียน โดยมีนักวิ่งจากทั่วโลกกว่า สามสิบ ประเทศ ตบเท้าเข้าร่วมถึง สี่พัน คน พร้อมสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจอีกกว่า สามร้อย ล้านบาท ไปฟังรายละเอียดที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าค่ะ
เชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้ที่จัดขึ้นในเชียงใหม่จะสามารถนำเม็ดเงินกระจายสู่ประเทศไทยและจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นี่คือการแข่งขันเพียงรอบเดียวนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็น sport tourism ที่มีความสำคัญ อีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยในการเปิดประเทศครั้งนี้ครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับ มีความพร้อมในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของสถานที่พยาบาลต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยว ส่วนสถานที่จัดการแข่งขันนั้นกองทัพบกแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งก็มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งสถานที่แข่งขันแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ วิ่งไปเที่ยวไปครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ งานจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นบอกได้เลยว่าน่าไปและน่าสนใจทุกๆงานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงต่อไปของเรานะคะกับช่วงสยามทูเดย์ช่วงนี้จะมีเกล็ดสาระความรู้อะไรมาฝากผู้ชมกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ไปต่อกันที่มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมมือกับบริษัทนารีฟาร์มากรุ๊ปจำกัด ผู้คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรไทย เปิดเวทีประชุมทางวิชาการ เพื่อให้ประชาชนได้รู้จักกัญชา และนำไปใช้ประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันอย่างถูกวิธี สำหรับการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการครั้งนี้ ได้กล่าวถึง สาม หัวข้อสำคัญคือ หนึ่ง โอกาสในการใช้กัญชาและกัญชงทางการแพทย์ สอง วิจัยฤทธิ์ต้านการเจริญและการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง และฤทธิ์ต้านการอักเสบในหลอดทดลองของสารสกัด และนวัตกรรมเสริมอาหารและผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
สำหรับสถาบันวิจัยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานเราดูภาพรวมของงานวิจัยทั้งหมดไม่ได้เฉพาะเรื่องของกัญชานะครับ แต่สำหรับโอกาสในวันนี้จะพูดเรื่องของกัญชา ตัวกัญชาเนี่ยเป็นพืชซึ่งมีประโยชน์นะครับต่อประชาชน แล้วก็มีศักยภาพในการที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป การที่รัฐบาลได้ปลดล็อกเรื่องของกฎหมายต่างๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เข้าถึงวัตถุดิบนะครับ กระบวนการแล้วก็การทำศึกษาวิจัยต่อไปได้ง่ายขึ้นครับ
คือในเรื่องสรรพคุณอะนะคะ ก็มันเป็น มันเป็น มันเป็นอาหารเสริมอะนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มันไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเคลมได้ว่ารักษาโรคได้อย่างไร ก็คือสามารถใช้ได้ทุกท่าน ต้านการอักเสบ อนุมูลอิสระ ใช่ไหมคะอาจารย์ คือณวันนี้นะคะ ก็ ก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ เอ่อ ผลิตภัณฑ์สิ่งดีๆของเมืองไทยที่เราจะได้แพร่ไปสู่ประชาชน หรืออาจจะผลักดันไปสู่ทั่วโลกให้เป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่ดีใจอีกอย่างก็คือผลงานวิจัยทำให้เรารู้สึก ประทับใจ แล้วก็รู้สึกภูมิใจตรงที่ กัญชา สามารถ มีผลดีให้ทุกคนได้ยอมรับได้ที่ไม่ได้มีโทษเหมือนที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามันมีผลวิจัยที่บอกว่าไม่ ไม่ทำให้เซลล์ดีในร่างกายของมนุษย์ ด้อยลงหรือทำร้ายเซลล์ดี ซึ่งตรงนี้เป็นข่าวดีมากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะกับสาระประโยชน์ที่นำมาฝากผู้ชมในวันนี้บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำกลับไปใช้เองได้นะคะในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสีสันสยามช่วงนี้จะมีคลิปเด็ดๆฮาๆอะไรมาได้อัปเดตกันบ้างนั้นเดี๋ยวไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ
สีสันสยามในวันนี้จะพามาดูเสาธงเกม การแข่งขันนี้ดูเดือดมากแลกมาด้วยเลือดเนื้อของเพื่อน แต่จะคุ้มค่ารางวัลไหมไปดูกันเลยค่ะ ค่ายา ห้าร้อย ได้เงินรางวัลมา หนึ่งร้อย ขาดทุน สี่ร้อย มันคุ้มไหมคะเนี้ย
ในช่วงสยามอัปเดตของเราในวันนี้ค่ะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เริ่มงานแรกกับช่วงสยามอัปเดตกับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีสำหรับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย โดยมีทั้งเหล่าคนบันเทิง ศิลปิน ดารา และนักธุรกิจแนวหน้าของเมืองไทย ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งแต่ที่โดดเด่นและเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนาหู ต้องให้บริษัท มาร์ค ไบโอเทคโนโลยี จำกัด โดยคุณวิชยารัตน์สิริกุลเลิศรัตน์ ซี อี โอ มาร์ค ไบโอเทคโนโลยี ที่เป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริม เครื่องสำอาง มาตรฐานระดับสากล เข้ารับรางวัล Best Quality Business of Beauty and Healthcare Manufacturer ซึ่งงานนี้การันตีคุณภาพด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นำทีมโดยก้องอัครรัตน์นิติพล ทีมผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน รายการด้านธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจ และจุดประกายความสำเร็จอย่างยาวนานมาตลอด สิบเอ็ด ปี ที่ช่วยพลิกชีวิตและปลุกปั้นธุรกิจ เอส เอ็ม อี มานับไม่ถ้วน และยังมีนักแสดงที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ เข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติอีกคับคั่งอาทิ วุ้นเส้นวิริฒิพา จุ๋ยวรัทยา พุทธ พุทธิชัย คิมเบอร์รี่ ขวัญอุสามณี เปิ้ลนาคร และจุนกัสมา เนยโชติกา เชียรทิคำพร เชนธนา และตั๊กนภัสกร เป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วิชชี่นะคะ วิชยรัตน์ศิริกุลเลิศรัตน์ค่ะ ซี อี โอ Mark Bio Technology ค่ะ เรานะคะ เป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางมาตรฐานระดับสากลค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีความตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แต่ก็รู้สึกดีใจด้วยค่ะ จริงๆต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ทางอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ได้มอบรางวัลนี้ให้ค่ะ จริงๆนะคะของเรานะคะ ต้องพูดงี้ก่อนของเราเนี่ยมีประสบการณ์นะคะ ในวงการนะคะ อาหารเสริมเครื่องสำอางแล้วก็ความงามเนี่ยมากถึง สิบห้า ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านนี้แน่นอนนะคะ โดยที่โรงงานของเราเนี่ยก็คือทำสินค้านะคะ ผลิต Product คือรับจ้างผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางนะคะ โดยที่สินค้าเนี่ยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยค่ะ จะมีในกลุ่มของอาหารเสริม เครื่องสำอาง แล้วก็เมคอัพแบบครบวงจรค่ะ สามารถนะคะติดต่อนะคะ เข้ามาที่ ไลน์ แอดนะคะ แอดนะคะ Mark Bio ค่ะ M A R K B I O นะคะ หรือทางเว็บไซต์นะคะ Mark Bio ได้เลยค่ะ หรือทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ยินดีดูแลทุกท่านนะคะ
ต่อกันที่บรีดผลิตภัณฑ์ซักผ้าอันดับหนึ่งภายใต้บริษัท ยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้ง จำกัด เดินหน้าเปิดตลาดในกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็ก พร้อมเปิดตัวครอบครัวตันจารัก พ่อพ่อบีม แม่แม่ออย และลูกชายฝาแฝด น้องพี น้องที ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนล่าสุด ด้วยสูตรใหม่ Breeze Baby ผ่านผลงานภาพยนตร์โฆษณาหนักแค่ไหน พ่อบีมก็ไหว ที่จะมาช่วยแนะนำคุณพ่อคุณแม่ โดยเปลี่ยนการซักผ้าแบบเดิมให้สะอาดมากขึ้น และอ่อนโยนต่อลูกน้อยตั้งแต่แรกเกิดค่ะ
มางาน Breeze Baby ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันนี้นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Breeze ก็คือถือว่า
ใช่ครับ
เป็นสูตรใหม่ที่คิดค้นมาเพื่อสำหรับเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะเลยนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่เรามั่นใจก็เพราะว่าจริงๆแล้ว Breeze เนี่ยก็คืออยู่คู่กับคนไทยเนี่ย
อยู่คู่กับคนไทยมานานมาก
นานมากคือตั้งแต่ออยเกิดมาก็คือ
แล้วชื่อแบรนด์ก็การันตี
ได้ยินชื่อชื่อ
ครับ
Breeze แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมีคำว่าเขาพัฒนาสูตรสำหรับเด็กโดยเฉพาะเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า
ไว้วางใจมั่นใจ
มันมันต้องแบบไว้วางใจได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้แบบว่าต้องลังเลอะไรในการพิจารณาอะไรเลย
ก็อยากให้ลองลองซื้อมาใช้ดูนะครับผม ถ้าเผื่อชอบก็มาเป็นเนี่ยครับมามาใช้
ใช่
Wiz Baby แบบบ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีสองกลิ่นนะคะ สีสีฟ้าก็จะเป็น Blue Fresh นะ คะ ก็กลิ่นจะแบบสดชื่นสดชื่น
Blue Fresh
ใครที่ชอบแบบว่าความรู้สึกสะอาดสดชื่นหลังอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสีฟ้าไป หรือว่าคนที่ชอบกลิ่นหอมอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ ก็จะเป็น Pink Blue
Pink Bloom ครับผมก็จะเป็นสีชมพูนะครับ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
คุณริวจิตสัมผัส ร่วมกับคุณเกื้อผู้บริหารบริษัท บี เค Cosme จำกัด ได้ร่วมทำพิธีปลุกเสกกำไลปีเสียหน้าพยัคฆ์รุ่นดูดซับไม่รู้จบ ในวันคล้ายวันประสูติเทพเจ้ากวนอู ณ วิหารอริยะเจ้ากวนอู ไซม้าจังหวัดนนทบุรี โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว บริษัท บี เค Cosme จำกัด นำเข้าวิหารอริยะเจ้ากวนอู โดยคุณริวจิตสัมผัสนำไปใช้ในสาธารณกุศลต่อไปค่ะ
แต่ไฮไลท์สำคัญวันนี้เลยคือการทำพิธี ตามความเชื่อนะครับเป็นพิธีปลุกเสกนะครับก็คือเหรียญกำไลปีเสียนะครับผมก็คือตัวนี้ ซึ่งกำไลอันนี้นะครับผมเป็นหน้าของปีเสียซึ่งตามความเชื่อของคนจีนเนี่ย เป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับราชวงศ์จีนมาเนี่ยเป็นพันๆปีนะครับแล้วก็เจอว่าใน กำแพงเมืองซีอานเนี่ยเขาไปสูบน้ำออกปรากฏว่าเขาเจอปีเสียเนี่ยมีอยู่สองคู่เฝ้าอยู่สี่ทิศของเมืองหลังจากนั้นมาทำให้ปีเสียเนี่ยเป็นที่โด่งดังแล้วก็ปีเสียก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฝ้าทรัพย์แล้วก็การดูดทรัพย์นะครับจึงได้ออกแบบมาเป็นลักษณะกำไลที่เป็นเลขแปดก็คือเมื่อ หน้าปีเสียกระทบกับเหรียญก็จะเป็นลักษณะเหมือนปีเสียกำลังกินเหรียญอยู่หรือเป็นลักษณะของเลขแปดหรือที่เรียกว่า infinity นั่นเองนะครับดูแล้วดูงมงายเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยออกมาค่อนข้างเรียบหรูแล้วก็ modern นะครับผมแต่ว่าตรงตามลักษณะเป๊ะนะครับปากอ้านะครับตามองฟ้าคาบเหรียญที่มีอักษรสี่ตัวที่เป็นอักษรที่อยู่ในกังหันนะครับหมายความว่าทั้งสี่ทิศเนี่ยให้ประตูเปิดทางให้คุณนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปคือด้านหลังจะมีลายเซ็นเพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้จากพี่ริวเท่านั้นนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่อย่างที่บอกไม่ได้บังคับนะครับแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าอยากได้ของแท้ติดต่อที่คุณเกื้อเท่านั้นนะครับ
ปิดท้ายกันที่พลตำรวจตรี ดอกเตอร์ปิยพันธ์ ปิงเมือง เลขาธิการคณะกรรมการการป้องกัน และปราบปรามการฟอกเงินเป็นประธานเปิดโครงการ เผยแพร่ผลการประเมินความเสี่ยงระดับชาติ และยุทธศาสตร์ด้านการป้องกัน และปราบปรามการฟอกเงิน และการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ณ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงผู้แทนจากสถานทูตต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศกว่า สามร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ถึงความเสี่ยงด้านการฟอกเงิน และการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธ ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง และแสดงพลังความร่วมมือ และการบูรณาการการทำงานในการนำนโยบาย และมาตรการตามยุทธศาสตร์ไปปฏิบัติให้สอดคล้องกับความเสี่ยงและมาตรฐานสากล เพื่อสร้างระบบ เอ เอ็ม แอล ซี เอฟ ที ของประเทศไทยให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทุกๆกิจกรรมและทุกๆอีเวนท์ที่เกิดขึ้นบอกได้เลยว่าน่าไปและน่าสนใจทุกๆงานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมแบบนี้ทางช่องแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ